สวัสดีเช้าวันที่ 9 นะครับ มาดูข้าวกันนะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าอยู่นะครับ นาแปลงบน สังเกตว่าข้าวความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวกำลังแตกกอนะครับ จะสังเกตว่าข้าวนี่หนาตึ๊บเลยครับ เพราะว่าแตกกอขึ้นแล้วก็หนาขึ้น โอเคครับ ยังไม่ค่อยหายไข้ดีครับ แต่ก็เป็นห่วงข้าวครับ ก็เลยมาดูสักหน่อย เดี๋ยวกลับไปกินยาพักผ่อนต่อครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ